มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิมาทำเมนู ผัดกะเพราปลาชักเกอร์ครับพี่น้อง แน่ ไข่ทั้งสองตัวเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาสองตัวปลาชักเกอร์ นี่ จะมาทำเมนูผัดกะเพราพี่น้อง สิแซ่บส่ำใดติดตามพี่น้อง ผมก็ได้ เคย ลองกินมาหลายเที่ยแล้วพี่น้อง แต่ว่า ไข่บ่ทันเคยกินนี่พี่น้องเนาะไข่ปลาชักเกอร์เด้อ มื้อนี้ล่ะสิทดลองเบิ่งพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใดพี่น้องติดตามพี่น้อง <coughs> ไปหาปูหาปลามื้อนี้ก็พอได้อยู่ครับ ก็พอได้อยู่ ก็ได้ปลานิลมาหลายตัวเติบอยู่ น่าจะเกือบเกือบยี่สิบตัวครับพี่น้องเกือบเกือบเด้อ ก็ปลา ชักเกอร์ก็ติดตะข่ายมองผมมาสองตัว นี่ ไข่พร้อมครับพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวถ้าผัดกะเพราแล้วเดี๋ยวสิ เอ่อมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเป็นแนวใด ก็สิเป็นเอ่อ เนี่ยเอาเกล็ดออกก่อนเอาเกล็ดออกไปสับสับแต่เนื้อเอาแต่เนื้อนี่ ประมาณนี้ครับพี่น้องติดตามพี่น้องสวัสดีครับ